กระบี่และภูเก็ต มรกตและไข่มุกแห่งอันดามัน ไม่เพียงแต่มีทะเล หาดทราย และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม หากแต่ยังมีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตน่าศึกษาเรียนรู้ และที่นี่ยังมีครูสอนดี ผู้เปรียบเหมือนอัญมณีมีค่า คอยขัดเกลาสั่งสอน และให้โอกาสลูกศิษย์ผู้ด้อยโอกาสอยู่ด้วย สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค ได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง นายเอดวิบูลย์เจริญ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการชำระหนี้ นายวิสุทธิ์จันมณี ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้หนึ่ง และนายณรงค์แก้วเสวตพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเงินกู้โครงการ พร้อมคณะ ร่วมเดินทางเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานขับเคลื่อนแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาครั้งที่สี่ ร่วมกับคณะของสสค ที่นำโดยอาจารย์นครตังคพิภพ และอาจารย์นพพรสุวรรณรุจิ ผู้ทรงคุณวุฒิ สสค ณ จังหวัดกระบี่และจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา วันแรก คณะจากกระทรวงการคลังและสสค ได้เดินทางไปดูงานและแลกเปลี่ยนความรู้กับครูคล้าว โรจนะเมธากุล ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง และเจ้าของรางวัลครูสอนดี ณ บ้านปกาสาย ผู้สอนเด็กด้อยโอกาสด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้าน เปรียบเสมือนโรงเรียนสร้างนายหนังและมโนรารุ่นใหม่ของอำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ที่กระทรวงการคลังและสสค ได้เข้าไปให้ทุนสนับสนุน จนได้เปิดเป็น ศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมการแสดงหนังตะลุงและมโนรา ครูคล้าวได้ใช้พื้นที่บ้านของตน เป็นที่สอนหนังตะลุงแก่เด็กและเยาวชนในชุมชนมายาวนาน มุ่งหวังให้เกิดกล้าพันธุ์ใหม่ที่จะช่วยสืบสานศิลปะการแสดงที่เปรียบเหมือนชีวิตของครูให้ยืนยาวต่อไป ซึ่งนอกจากเด็กๆจะได้วิชาความรู้ด้านการแสดงแล้ว ยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่เด็กด้อยโอกาสในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย หนังสิงหา หลานคล้าวน้อย หรือเด็กชายสิงหาโรจนะเมธากุล เป็นกล้าพันธุ์แห่งความภาคภูมิใจของครูคล้าว ด้วยวัยเพียง เก้า ขวบ หนังสิงหาสามารถเป็นนายหนังรุ่นเยาว์ แสดงหนังตะลุงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชม
ตอนนี้เราก็ขยายเครือข่ายในกระบี่เมื่อก่อนในหนังตะลุงเนี่ย เขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยผมเนี่ยมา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 ดำเนินการ เอาหนังตะลุงมาเล่นมั่งผมเล่นเองมั่งผมฝึกเด็กมั่งแต่เดี๋ยวนี้เขารู้เรื่องแล้วเวลามีงานเนี่ยแทบจะทุกงานเนี่ยเดี๋ยวนี้รับหนังตะลุงทั้งนั้น
การได้รับเลือกเป็นครูสอนดี และรับทุนสนับสนุนจากกระทรวงการคลังและสสค เพื่อทำงานกับกลุ่มเด็กด้อยโอกาส เสริมสร้างกำลังใจให้ครูมุ่งมั่น หว่านพันธุ์ และเพาะกล้าทางวัฒนธรรมต่อไป
แต่ว่าอย่างไรอย่างไรก็เราพยายาม อาจจะให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแล้วก็สมมุติว่าโครงการนี้เสร็จ ไม่มีใครมาอุดหนุนผมก็ยังต้องทำต่ออยู่นั้น ก็เนี่ยอุปกรณ์ที่เราที่ทางกระทรวงการคลังทางสสคให้มาเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆทีนี้ของใช้ มันก็ต้องสึกหรอไปธรรมดาเราก็ซ่อมแซมไปซ่อมแซมไม่ได้ก็ต้องหาใหม่อีกก็ต้องหาจนได้เพราะว่ามันทำมานานแล้ว <laughs> มีวิธีที่จะหา เป็นชีวิตเราทำแล้วมีความสุข
นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าพวกคณะผมเนี่ยมีความปลื้มใจและขอบคุณคุณครูมากกว่า เพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณครูเนี่ยสะท้อนมาว่าคุณครูเนี่ยมีใจที่รักนะครับในวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงหรือมโนรา เพราะคุณครูเนี่ยได้ถ่ายทอดอันนี้ให้กับรุ่นหลังๆต่อมานะครับ และยิ่งได้มาเห็นน้องๆเนี่ยครับไม่ใช่น้องๆรุ่นหลานเลยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องสิงหานะครับ ซึ่งเวลาที่เล่นเนี่ยมีความสุขมากเลย คือเราไปดูด้านหลังเวทีเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าน้องเนี่ยหน้าตาแบบมีความสุขมีความมุ่งมั่นมาก และเมื่อเรามองหน้าเวทีเข้ามา เราก็เห็นพวกเราทุกคนก็มีความสุขกับการแสดงของน้องๆหลานๆเช่นเดียวกันหลานสิงหานะครับ รวมทั้งทางด้านมโนราก็เช่นเดียวกันนะครับ เราได้เห็นได้เห็นของคือเด็กนะครับ มันสะท้อนออกมาว่าเขารำด้วยความรักรำด้วยความด้วยความสนุกด้วยความตั้งใจนะครับ พวกผมในฐานะที่เป็นคนของกระทรวงการคลังนะครับ และคนของสสคที่มาด้วยกันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า งบประมาณที่เราสนับสนุนมาเนี่ยนะครับ มันคุ้มเกินคุ้มเลยครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาวันนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณครูพราวนะครับครูแถมนะครับ แล้วก็ครูพรนะครับ แล้วก็น้องด้วยอีกคนนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
จากนั้นคณะจากกระทรวงการคลังและสสค เดินทางต่อไปยัง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เทศบาลตำบลปลายพระยา จังหวัดกระบี่ เทศบาลเพื่อชีวิต ต้นแบบการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนในชุมชน
ก็สืบเนื่องจากว่าแรงบันดาลใจที่เราคิดจะ ส่งเสริมสนับสนุนชาวบ้านเนี่ยให้ใช้ แนวคิดทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการโน้มนำ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างประกอบกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเองเนี่ยมีข้อจำกัดในหลายๆเรื่องนะครับและที่สำคัญที่สุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามาคิดใหม่นะครับว่า สิ่งที่เราจะพึ่งพาคนอื่นเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเองก่อนนะครับ ในการที่จะส่งเสริมอาชีพชาวบ้านให้เขาอยู่ได้เนี่ย ถึงแม้เขาไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ทำยังไงให้เขาลดรายจ่าย ก็คือทำในเรื่องของ ฐานการเรียนรู้อย่างผมเองเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ย ผมก็อยู่ที่นี่มานาน แล้วก็รู้ภูมิสังคมรู้บริบทรู้อะไรทุกอย่างจากทางตรงก็คือไปนั่งคุยในเป็นทางการทางอ้อมก็คือไปนั่งทานกาแฟกาแฟไปไปปฏิสัมพันธ์งานศพงานบวชงานอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะรู้ทุกเรื่อง ที่ชาวบ้านเขาต้องการและเขาเดือดร้อน เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะอย่างตรงๆเลยว่าเขาต้องการและเขาเดือดร้อนและเขาก็อยากได้นะครับ
ภายใต้พื้นที่ ห้าสิบ ไร่ของสำนักงานเทศบาลปลายพระยา เทศบาลได้สร้างฐานการเรียนรู้อาชีพเกษตร เสริมรายได้ เพื่อเป็นฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีแปลงสาธิตและพัฒนาที่มุ่งให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การผลิตอาหารสำหรับการบริโภค เพื่อลดรายจ่ายและเสริมรายได้ให้แก่ครัวเรือน ประกอบด้วยฐานเรียนรู้ต่างๆ อาทิเช่น ฐานเรียนรู้การเลี้ยงจิ้งหรีด ด้วงสาคู และฐานเรียนรู้การเพาะถั่วงอกแบบตัดราก
อันนี้ก็ทางสสคมาต่อยอดนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการแปรรูปพวกนี้ครับ คือทางสสคเนี่ยมา เติมเต็มให้กับเทศบาลโดยการขยายฐานการเรียนรู้ลงสู่ชุมชนในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ แพ็คกิ้งในเรื่องของการฝึกอบรม ให้กับชาวบ้านในต่างๆ
โครงการภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงการคลังและสสค ช่วยส่งเสริมการนำความรู้จากสำนักงานเทศบาล ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเกษตร ขยายสู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำความรู้จากการสรุปบทเรียนไปปฏิบัติในแปลงเกษตรของครัวเรือนชาวบ้านได้จริง
คือคือเมื่อก่อนนะฮะแต่ก่อนเนี่ย บริบทของเทศบาลเราเนี่ยคนจะคนจะมาออกกำลังกายค่อนข้างน้อยก็เนื่องจากว่าเราไม่มีสถานที่ณวันนี้เขามากันเยอะ ทีนี้โดยธรรมชาติของคนมาออกกำลังกายเนี่ยเราอนุมานได้เลยว่าเขามีความสุข เพราะว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพเขาดีขึ้นหมด และผมขณะนี้ผมกำลังทำยุทธศาสตร์แข่งกับโรงพยาบาล คือโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ซีกถนนฝั่งโน้นนะครับ ทีนี้คนเวลามาทางทางปากน้ำเนี่ยมาทางฝั่งนี้นะครับผมก็พยายามที่จะเชิญชวนให้เขาเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ แล้วเขาอย่าเลี้ยวขวา แล้วคนที่มาทางด้านทางด้านทางเหนือเนี่ยครับให้เลี้ยวขวาอย่าเลี้ยวซ้าย แล้วทำยังไงให้โรงพยาบาลปลายพระยาเจ๊งไม่ได้ ตอนนี้กำลังสู้ทำยุทธศาสตร์สู้กันอยู่ถ้าคุณมาทางนี้บ่อยๆคุณไม่มีโอกาสเข้าไปเลี้ยวขวาแล้ว
นอกจากแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในจังหวัดกระบี่แล้ว คณะของกระทรวงการคลังและสสค ยังได้เข้าเยี่ยมชม ศูนย์พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ของเด็กพิเศษ เพิ่ม หก ทักษะสำคัญ ณ โรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี เทศบาลนครภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต
ที่นี่เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขคือหมายความว่า คุณครูทุกคนรู้และเข้าใจถึงวัตถุประสงค์อันนี้ของของโรงเรียน แล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าก็ดีภารโรงก็ดีลูกจ้างทุกคนเข้าใจหมดว่าโรงเรียนมีเด็กกลุ่มนี้อยู่ โดยเฉพาะแม่ค้าเนี่ยผมเองผมเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับว่า ถ้าคุณทอนตังเด็กพวกนี้ผิดผมถือว่าคุณเจตนาโกงเด็ก เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเลยว่าคุณต้องให้ความถูกต้องให้ความเป็นธรรมให้ความเมตตากับเด็กกลุ่มนี้ ครับก็ถือว่าพัฒนาไปเยอะนะครับ ตอนแรกเราทำตามลำพังตอนหลังก็เริ่มมีหน่วยงานอื่นเข้ามารับทราบแล้วก็มามาดูแลอย่างเช่นสสคเนี่ยฮะ สิ่งที่เราได้จากสสคเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาของเด็กกลุ่มนี้เลยแต่เดิมเด็กเนี่ยเวลาชั่วโมงว่างแกก็ไปเพ่นพ่านอยู่ตามข้างนอกซึ่งเราก็ตั้งแต่ดูอยู่ห่างๆแต่ตอนนี้พอมีสื่อมีห้องมีศูนย์แกก็จะมาคลุกอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็การมาคลุกอยู่ในศูนย์ทำให้แกได้รับการพัฒนาการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นค่อนข้างจะเยอะทั้งครูทั้งผู้ปกครองพอใจนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเด็กพัฒนาขึ้นอย่างจริงๆ
ครูหิรัญญากุลนอก ครูสอนดีที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือเด็กพิเศษ ได้ทุ่มเทเพื่อสอนเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยได้ใช้ ศูนย์พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ของเด็กพิเศษเพิ่ม หก ทักษะสำคัญ ฝึกศักยภาพการเรียนรู้ของเด็กพิเศษ ช่วยสร้างสมาธิและกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กได้เป็นอย่างดี เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้และใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข
สำหรับอุปสรรคในการเรียนการสอนเด็กพิเศษในโรงเรียนนี้ค่ะเด็กพิเศษมีความหลากหลายในเรื่องของความบกพร่อง ทั้งสติปัญญาออทิสติก แล้วก็พิการซ้อนทำให้การเรียนการสอนอ่ะ มันยุ่งยากนิดนึงคือเราจะต้องสอนตัวต่อตัว ถ้าว่าเด็กเหมือนกันเราก็จะสอนง่ายขึ้นแต่ถ้าว่าเด็กต่างกันเราก็ต้องแยกการสอนตัวต่อตัวเด็กถึงจะได้รับการพัฒนาพัฒนาอย่างเต็มที่ค่ะภูมิใจที่ที่เขาประสบความสำเร็จในการศึกษาอย่างเช่นเขาจบจากโรงเรียนเราระดับประถมเขาก็สามารถต่อยอดมัธยมได้ก็คือเรามองเหมือนลูกศิษย์เรามองไปสูงเรียนสามารถเรียนในระดับชั้นสูงได้เราก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกว่าเรา ประสบความสำเร็จเขาก็ประสบความสำเร็จ เขาสามารถอยู่ในสังคมได้ได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
การติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการของกระทรวงการคลังและสสคในครั้งนี้ แสดงให้เห็นความสำคัญของการขยายโอกาสการเรียนรู้ ความมุ่งมั่นและความทุ่มเท และความร่วมมือร่วมใจของชุมชน รวมทั้งศักยภาพและนโยบายของผู้นำชุมชน สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังสำคัญขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษา พัฒนาการเรียนรู้ของเยาวชนและชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของสังคมดังเจตนารมณ์และภารกิจของกระทรวงการคลังและสสค ที่มุ่งสนับสนุนส่งเสริมให้สังคมไทยของเราเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และเกื้อหนุนให้เกิดอัญมณีทางปัญญาต่อไป